ที่นี่อะค่ะคือดูแลรถดีมากนะคะแล้วก็เกรดทุกเกรดที่ดูแลรถเราเนี่ยพรีเมียมสุดๆเลยหน้าอย่างนี้ใช่ไหม
แนวปะทะคือด้านหน้าเนี่ยมองเห็นชัดเจนเลยแนวปะทะถ้ามองจากหน้ารถนะคะ
อ๋อ
พี่จะบอกว่าครบแล้วก็คือกันชน ไฟหน้า ฝากระโปรงหน้ารวมถึงกระจังด้านหน้าตรงนี้มันก็แทบจะไม่เห็นส่วนของอื่นของรถแล้วพ่นกันสนิมเก็บเสียงเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเฉพาะแบรนด์ Armor ซึ่งซึ่งแบรนด์ที่พี่สังกัดอยู่นะ
ค่ะ
อ่ามันคือการลดเสียงจากช่วงล่างเข้าสู่ห้องโดยสาร
จากข้างล่างใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเราจะพ่น damp ซึ่งจริงๆตัวน้ำยา damp ตัวที่เราเรียกว่า damp เนี่ยมันเป็นน้ำยาลดเสียงที่มันอยู่ในโรงงานผลิตรถยนต์อยู่แล้ว มันจะ
ค่ะ
ทำในพวกกลุ่มรถยุโรปอ่าออดี้พวกเบนซ์บีเอ็มมีบ้างอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ ฟ้าซาเน่ค่ะ วันนี้นะคะฟ้าอยู่กับ Toyota Yaris Ativ คันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกทำโปรแกรมท็อปกับทางเรา Full Protection กันเลยค่ะ ทั้งพ่นกันสนิมเก็บเสียงนะคะ ในของช่วงล่าง เคลือบเซรามิกโปรแกรม Super Resin นะคะ โปรแกรมท็อปของทางร้าน รวมถึงคันนี้นะคะ มีการติดฟิล์มกันรอยกันสะเก็ดหินเซต B กันด้วยนะคะ เซต B คือแนวปะทะนะคะอ่ะ เรามาทำความรู้จักเจ้าของรถคันนี้กันค่ะ ว่ารถคันนี้มายังไง เป็นใครและมาจากไหนค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็ชื่อแอร์นะคะชื่อจริงชื่อพรสวรรค์นะคะอ่าเป็นนักแสดงจากเพจหนังสั้นดอยแม่สลองสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ
แล้วน้องแอร์รู้จักพี่ได้ยังไงคะ รู้จักร้านซาเน่เนี่ยได้ยังไง เพราะว่าน้องแอร์อยู่กรุงเทพเนี่ย
อ๋อก็คือรู้จักร้านซาเน่คาสปาจากเพื่อนค่ะเพื่อนแนะนำมาอีกทีค่ะ
ค่ะ อ๋อ อุ๊ย นี่พี่ดังใหญ่เลย <laughs> เออ อุตส่าห์รู้จักกันด้วย แล้วทำไมน้องแอร์ถึงสนใจที่จะเข้ามาทำที่พี่อะคะ
ก็คืออ่าจากที่ฟังจากเพื่อนแนะนำมานะคะเพื่อนบอกว่าที่นี่อะค่ะคือดูแลรถดีมากนะคะแล้วก็เกรดทุกเกรดที่ดูแลรถเราเนี่ยพรีเมียมสุดๆเลยคือไม่ผิดหวังแน่นอนเอารถออกไปนี่คือแบบใช้งานได้ยาวๆแล้วก็ประทับใจยาวๆเลยค่ะก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ
อืม อืม พี่จะบอกว่ารถน้องแอร์นะคะ พอดีด้วยความว่าหลักก่อนที่เราจะมาทำรถเนี่ยพี่ได้ถามเบื้องต้นแหละว่าอ๋อน้องแอร์ใช้รถแบบไหนประมาณนึงใช่ไหมเราใช้รถในเมืองแล้วก็ไม่ได้ออกมาแล้วทำเลย
ค่ะใช่ค่ะ
น้องแอร์ใช้รถไปแล้ว สองสาม เดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยมันมีรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยแล้ว อ่ารถคันนี้มีรอยสะเก็ดหินแล้วนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมเนี่ยภาพรวมเขายังสวยอยู่ เราก็เลยอ่าอ้างอิงมาว่าน้องเขาเนี่ยใช้รถในเมืองซะส่วนใหญ่วิ่งออกต่างจังหวัดบ้างใช่ไหมเออเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไปรถตู้นักแสดงกัน
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นคันนี้ก็จะเป็นรถใช้ส่วนตัว พี่ก็เลยมองว่า เหมาะกับโปรแกรมพ่นกันสนิมเก็บเสียงหนึ่งเลยเพราะว่าหนูจะได้มีสมาธิในการทำงาน
อืมหนูใช้รถทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ
อืม อืมใช่ไหมคะแล้วก็เคลือบเซรามิกโปรแกรมท็อปซึ่งมันดีที่สุดของทางร้านอยู่แล้วพี่ว่าดีดีมากแล้วก็จากที่เห็นแนวสะเก็ดหินพี่ก็เลยใช้ติดฟิล์มกันรอยสะเก็ดหินที่เป็นแค่แนวปะทะพี่ไม่ได้ติดทั้งคันให้หนูเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
พี่มองแล้วหนูใช้รถคันนี้ไม่นาน <laughs>
<laughs> แนวปะทะนี่อย่างเช่นแบบด้านหน้าอย่างนี้เหรอ
แนวปะทะคือด้านหน้าเนี่ยมองเห็นชัดเจนเลยแนวปะทะถ้ามองจากหน้ารถนะคะพี่จะบอกว่าครบแล้วก็คือกันชนไฟหน้าฝากระโปรงหน้ารวมถึงกระจังด้านหน้าตรงนี้มันก็แทบจะไม่เห็นส่วนของอื่นของรถแล้วถ้าเรามองจากข้างหน้านะ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็หลังจากที่หนูเอารถเอามาไว้ที่ศูนย์ใช่ไหมคะก็จะมีแอดมินคอยดูแลคอยส่งขั้นตอนการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเห็นว่ามีขั้นตอนของการขัด
ค่ะ อ่า
ขัดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือขัดอะไรยังไงขัดตอนไหนอะไรยังไงคะ
อ๋อ รถคันนี้นะเข้ามาปุ๊บพี่ล้าง detailing ก่อน
ล้าง
ใช่พี่ล้าง detailing ก่อนก็คือเราล้างทุกซอกแล้วก็ทุกขอบเนี่ยเรามีการใช้แปรง detailing ล้างเสร็จเราจะเข้าสู่กระบวนการขัดเตรียมผิว
ขัด ค่ะ
อ่าขัดเตรียมผิวคือลบริ้วรอยขนแมวที่เราไปล้างหรือว่าที่เราใช้งานแล้วโดนแบบนึกถึงว่า
รอยเล็บคนรอย
เวลาเราโดนอ่าเป็นรอยรอยโฮโลแกรมรอยพวกนี้ค่ะเราขัดก่อนแล้วพวกนี้พอเราขัดเตรียมผิวเสร็จเนี่ยเราถึงจะทำการเคลือบเซรามิกให้แต่คันนี้มันมีพิเศษกว่านั้นนะพี่ขัดปรับผิวส้มไปให้เราด้วยเราเคยได้ยินขัดปรับผิวส้มไหม
อ่า ขัดเคลือบ ไม่เคย
อ่าผิวส้มเนี่ยจะเป็นรูปแบบของสีรถที่เป็นลอนๆเหมือนเปลือกส้มเปลือกส้มเนี่ยก็คืออ่าตอนนี้นะเรามองกับไฟสีขาว
อ๋อ ค่ะ
บนผิวรถจะเห็นลอนๆนิดหน่อยไอ้คลื่นพวกนี้แหละค่ะเราเรียกผิวส้มเราจะขัดปรับให้รถเขาพอใช้งานได้เพื่อที่จะให้เขาสวยงามที่สุด
ค่ะ
อ่าแล้วเราถึงจะทำการเคลือบโปรแกรมท็อปให้ และถึงจะเริ่มติดฟิล์ม
แล้วก็เห็นแอดมินส่งมาแจ้งอะค่ะว่ามีการพ่นกันสนิมเก็บเสียงด้วย
อ่า
ซึ่งหนูไม่เคยได้ยินเลยถ้าพ่นกันสนิมหนูหนูพอเข้าใจว่าอ๋อกันสนิมนะแต่กันสนิมเก็บเสียงนี่คือยังไงอะคะ
ค่ะ พ่นกันสนิมเก็บเสียงเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเฉพาะแบรนด์ Armor ซึ่งซึ่งแบรนด์ที่พี่สังกัดอยู่นะ
ค่ะ
อ่ามันคือการลดเสียงจากช่วงล่างเข้าสู่ห้องโดยสาร
จากข้างล่างใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะซึ่งเราจะพ่น damp ซึ่งจริงๆตัวน้ำยา damp ตัวที่เราเรียกว่า damp เนี่ยมันเป็นน้ำยาลดเสียงที่มันอยู่ในโรงงานผลิตรถยนต์อยู่แล้วมันจะ
ค่ะ
ทำในพวกกลุ่มรถยุโรปอ่าออดี้พวกเบนซ์บีเอ็มมีบ้างอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้คือโรงงานเขาให้มาไม่เยอะส่วนรถญี่ปุ่นตอบเลยว่ามีน้อยมากพี่ก็แค่ใช้วิธีการคำว่ามาเติมให้เต็มอ่าเพื่อให้เสียงเข้าสู่ห้องโดยสารได้น้อยแล้วน้ำยาตัวนี้ข้อดีของมันจริงๆแล้วเป็นข้อดีแฝงที่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนรู้ก็คือมันลดการลุกไหม้ของไฟก็แสดงว่าถ้ารถมันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นเนี่ยมันลดมันมันมันทำให้เกิดไฟไม่ติดอะค่ะประมาณสามสิบนาที
อ๋อ อ๋อ
อ่า safety มากเลยนะจริงๆแล้ว
อย่างน้อยเราก็จะได้ระวังตัวได้ทันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากเราพ่น damp เนี่ยจริงๆแล้วพ่น damp ถ้าเกิดว่าพี่ส่งรูปไปให้ดูคือออกเป็นสีครีมครีมไข่ไก่
ค่ะ
อ่าเรามันสวยประมาณนั้นแต่ว่าพี่ทำการพ่นกันสนิมให้อีกหนึ่ง layer เลยก็คือสีดำอ่าพ่นกันสนิมใช
ใช่ค่ะหนูเห็นใต้ท้องรถเป็นสีดำ
่ ใช่ค่ะพี่พ่นกันสนิมให้อีกรอบนึงแล้วตัว damp เนี่ยยังไม่หมดนะเสียงมันยังยังมีส่วนที่จะเข้าอยู่ก็คือพวกตามขอบประตูพี่ก็เลยใส่
อ่า
Silencil ให้เรา
แอบสังเกตเห็นว่าตรงขอบประตูมียางอะค่ะ
มันหนาๆหน่อยตอนจับใช่ไหมอ่าพี่ใส่ยาง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
Silencil ลดเสียงเข้าซึ่งเวลาที่เราขับความเร็วเกินหนึ่งร้อยยี่สิบอะค่ะมันก็จะทำให้
ปกติจะดัง
ถูกต้องเสียงมันจะเงียบลงเดี๋ยวลองไปใช้ดูลองไปขับซิ่งดู
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดหนูจะแนะนำเพื่อนหรือว่ามีคนสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะติดต่ออะไรยังไงทางไหนได้บ้างคะ
อ๋อของพี่มีหลายช่องทางเลยมีทั้งโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก ห้า หก สี่ หก เบอร์พี่เองเบอร์ฟ้าแล้วก็ช่องทาง ไลน์ ก็มี แอท ซาเน่ ที่เราคุยกันอ่ะผ่านช่องทาง
ค่ะ
ไลน์ แล้วก็ Facebook ก็มีนะคะ YouTube ด้วยก็จะเป็นชื่อร้านหมดเลย Zane Car Spa ค่ะ
Zane Car Spa นะคะเป็นภาษาอังกฤษ
ถูกต้องค่ะ
สำหรับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆท่านใดนะคะที่สนใจจะนำรถของตัวเองมาเสริมสวยหรือว่าเสริมหล่อนะคะแอร์แนะนำที่ Zane Car Spa ได้เลยนะคะก็สำหรับช่องทางการติดต่อพี่ฟ้าทิ้งไว้ให้แล้วนะคะ
ค่ะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะทุกๆช่องทางเนี่ยติดต่อกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวฟ้าต้องให้น้องเนี่ยขับรถกลับบ้านได้แล้ว <laughs> ดึงกันจนมืดละ
ค่ะ
เนาะก็เดี๋ยวขับรถกลับบ้านก็ลองเทสดูนะคะว่าเงียบจริงหรือเปล่าแล้วก็วันนี้เจอฝนด้วยเราออกไปเนี่ยเราเจอฝนก็ลองดูค่ะว่าน้ำกลิ้งเป็นเม็ดอย่างที่พี่พูดไปไหมนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
และก็สำหรับทุกคนนะคะฟ้าก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะคลิปนี้ฟ้าซาเน่ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะฟ้ากับน้องแอร์ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ